ดิฉันทิพรัตน์ ดาวเรือง ดำรงตำแหน่งรองประธานฝ่ายธุรกิจจากจังหวัดเพชรบุรีค่ะ เข้ามา PNK เนี่ยคือเราป่วยแล้วเราดีขึ้นค่ะ จริงๆแล้วความจนมันน่ากลัว ตัดสินใจว่าฝากชีวิตไว้ตรงนี้นะ PNK เนี่ยลงทุนครั้งเดียวจบตลอดชีวิตอะค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันทิพรัตน์ ดาวเรือง ดำรงตำแหน่งรองประธานฝ่ายธุรกิจมาจากจังหวัดเพชรบุรีค่ะ เป็นคนร่าเริงเข้ากับทุกคนได้ง่ายค่ะ เป็นคนที่ขยันทุกวันคือออกหาคนทุกวันค่ะ คือจริงๆแล้วใน PNK นี่ทำง่ายๆ เพราะไม่มีเจ้านายอะค่ะ เราขยันเราก็ทำเนาะ คือก็ไม่ได้มีใครมาดุมาว่าหรือมาอะไรต่อว่าเราอย่างเงี้ยค่ะ พี่เนี่ยไม่มีแรงกดดันอะไรเลย เพราะว่า PNK ของเราทำง่ายๆ แล้วก็พอมาเจอพวกพี่พ้องน้องพี่ใน PNK เนี่ยจะทักทายกันแบบอบอุ่นนะคะ เข้ามาก็สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ มันเป็นอบอุ่นที่เราไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนนะคะ จริงๆแล้วความจนมันน่ากลัว เพราะว่าจริงงานที่ PNK เนี่ยคือถ้าเราขยันทำเราก็จะไปสู่เป้าหมายได้เร็วขึ้น มันไม่มีการมารักษายอดรักษาเป้าอะไรอย่างนี้มันไม่มีค่ะ มันง่ายๆ ก็เลยเลือกที่นี่เลยค่ะ และอย่าง คือเราป่วยแล้วเราดีขึ้นค่ะ คือเราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอะแล้วเราเลี้ยงลูก3คนมันน่ากลัว หลังจากสามีเสียชีวิตแล้วเนี่ยเราต้องสู้อะ แล้วก็ทำอย่างอื่นมันต้องลงทุนทุกวัน แต่ PNK เนี่ยลงทุนครั้งเดียวจบตลอดชีวิตอะค่ะ รู้จัก PNK ครั้งแรกก็คือท่านประธานไอวรัตน์ หัตถยพิชาติไปแนะนำนะคะว่าให้มาดูแลสุขภาพที่นี่เพราะว่าตัวเองป่วย เป็นต่อมน้ำเหลืองโตกรดไหลย้อนแล้วดูขาวผิดปกติซีกซ้ายฝ่อและชานี่ก็คือคุณหมอเขาเป็นคนบอกเนาะจนกินจนยาหมอสั่งเนี่ยไม่หายไม่ลดอาการเลย แต่พอเวลาเรามาทานสมุนไพรเราสามารถลดแล้วก็ดีขึ้น ฟอกสบู่ไม่ได้ใส่เสื้อในไม่ได้ตะแคงข้างไม่ได้ ฟอกสบู่ไม่ได้เพราะแขนมันไม่สามารถฟอกได้เลย ไม่สามารถเอี้ยวไม่สามารถติดตะขอ กระดุมเสื้อในได้อะทรมานทรมานมากค่ะ ใครเป็นแล้วจะทรมานเหมือนคล้ายๆพวกไหลติด แต่ของเรามันเป็นต่อมโต แต่ทานสมุนไพรแล้วดีขึ้นค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่า ฝากชีวิตไว้ตรงนี้นะ เพราะว่า เรา ไม่ต้องลงทุนเพิ่ม แค่เรารักษาสุขภาพแล้วก็มีกระเป๋าให้กับเราด้วย ก็เลยลองดูขั้นตอนสุดท้ายที่เราไม่ต้องไปผ่า ก็เลยตัดสินใจมาที่ PNK ค่ะ เป็นคนไม่ค่อยคุยกับคนด้วย แล้วก็เป็นคนที่เพื่อนน้อยด้วย ตัวเองก็ไม่คิดนะว่าจะทำได้ แต่วันนั้นมาฟังบรรยายอาจารย์เคนอาจารย์เคนเนี่ยบรรยายเขาพูดเนี่ยทำให้เรารู้สึกได้เลยว่า ตรงนี้ทำไมถึงทำง่ายจัง แค่เราบอกบุญแล้วเราได้ตังค์จริงๆเนี่ยเป็นคนไม่เคยทำเครือข่ายมาก่อนนะเนี่ย เคยแต่บริโภคอย่างเดียว ไม่เคยค่ะ ไม่เคยทำเครือข่ายที่ไหนมาก่อน ไม่เคยเป็นนักขาย แล้วมา PNK เนี่ยคือเข้ามาเนี่ยรู้เลยว่าเขาบอกว่าไม่ต้องขาย อุ้ยใช่เหรอ เพราะฉันขายของไม่เป็นอ่ะ มีแต่ให้ฟรีให้เอาเงี้ย คือเราจะไปขายคนอื่นขายไม่เป็น แต่ PNK เนี่ยแบบ เราทำได้ง่ายอะค่ะ คือประทับใจมาก เพราะว่า เราขายตัวเราเอง คือทำไมคุณป่วยขนาดนั้นแล้วคุณหายได้อย่างไรอย่างเงี้ยเราก็ขายตัวเราค่ะ สิ่งที่ประทับใจที่ PNK เนี่ย คือเขาการันตีด้วยบ้านหลังใหญ่เลยและอีกอย่างหนึ่งท่านประธานใหญ่ของเราดร.รัชนีมหานิยมท่านเป็นคนที่น่ารักมากพอไปเจอปั๊บเราจะบอกขอฝากชีวิตกับ ผู้หญิงท่านนี้ เพราะว่าท่านประสบความสำเร็จในด้านเครือข่ายมาค่ะแล้วก็เราก็อยากจะ เดินตามทางท่านบ้าง อย่างนี้ค่ะก็คือความประทับใจส่วนตัวเนาะแล้วก็อีกอย่างประทับใจคือเขาจะมีโปรท่องเที่ยวเราก็ไม่เคยได้เที่ยวเลยในชีวิตเนาะทำแต่งานแต่พอมาที่ PNK สามารถได้เที่ยวทั่วไทยแล้วก็ต่างชาติด้วยค่ะเราได้ไปเที่ยวต่างประเทศและหลายประเทศนี่คือความประทับใจสิ่งหนึ่งนะคะ ท่านแรกก็ท่านประธานใหญ่ของเราท่านดร.รัชนีมหานิยมแล้วก็ที่ท่านให้อาชีพเนาะแล้วก็ท่านประธานกิจมหานิยมท่านประธานชาญชัยแล้วก็อาจารย์น้ำมนต์อาจารย์เคนให้ความรู้ที่ขาดเสียไม่ได้เลยก็คือท่านประธานไอวรัตน์หัตถยาพิชาติเป็นผู้แนะนำให้รู้จัก PNK ค่ะแล้วก็พี่น้อง PNK ทุกท่านค่ะ คติประจำใจของดิฉันก็คือความเหนื่อยสอนให้ทนความจนสอนให้สู้ค่ะ